สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยปกตินี้ก็มีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหก ถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ออกเลขต่ำนะ สามหนึ่งกับหนึ่งสี่นะแต่ไปให้เลขสูงให้เจ็ดกับแปดนู่น หกเจ็ดแปดนะครับวันนี้จะเป็นเลขอะไรเราก็มาดูกันใหม่นะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกๆเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชวนชอบค่อยว่ากันไม่ชวนไม่ชอบก็ ไปนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ให้เจ็ดกับแปดนะครับเหมือนเดิมนะเมื่อวานนี้ก็เจ็ดกับแปดนะ วันนี้เจ็ดกับแปดใหม่นะครับประมาณนี้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับประมาณนี้นะฮานอยปกติเจ็ดกับแปดนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ดสองแปด สามเจ็ดสามแปดครับ นี่นะครับ นะครับศูนย์หนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองสามนะครับส่วนชุดวินหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับอย่างนี้นะ เราเน้นที่ศูนย์หนึ่งสองใช่ไหม ศูนย์หนึ่งสองก็อยู่ตรงนี้ศูนย์หนึ่งสอง อย่างนี้นะครับเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดเจ็ดก็อยู่ข้างหน้านะ เจ็ดตรงนี้นะครับนี่นะครับ ครับเน้นที่ศูนย์หนึ่งสองก็ตรงนี้แหละ ศูนย์หนึ่งสองวินกับหกเจ็ดแปดครับ ฟันธงที่เจ็ดนะครับนะครับตรงนี้นะ นะครับตรงนี้เลยครับ ฮานอยปกติออกหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับโอเคเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวเน้นก็ตรงนี้นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับตรงนี้ นะครับตัดที่วงกลมนะ ส่วนใครตัดศูนย์ก็รูดเลยรูดเจ็ดกับแปดครับนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับดูไม่ทันเอามือแตะ ภาพไว้แล้วก็เก็บเอาทุกจุดใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็ ไปฝึกถามลูกๆหลานๆถามลูกเล็กเด็กแดงพวกนี้มันจะเก่งนะเกี่ยวกับโทรศัพท์เขาจะเก่งมากพวกนี้ คือเขามีเพื่อนเยอะเขาก็สอบถามกันนั่นแหละ อันไหนที่ไม่เข้าใจเขาจะถามกันเขาถึงได้รู้กันหมดทุกคนประมาณนี้ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะถามเด็กๆมันรู้หมดเลย เทคโนโลยีอะไรเงี้ยยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนอะไรเงี้ยมันรู้หมดเลยประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับขอทุกท่านโชคดีโชคดี ครับ ครับ